คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่เป็นโรคเบาหวานถึงอยากกินของหวานมากจนต้านไม่ไหว พวกเขารู้ว่าน้ำตาลคือศัตรูตัวฉกาจแต่ความอยากนั้นมันผุดขึ้นมาเหมือนการต่อสู้ภายในจิตใจที่ไม่มีวันจบ บางคนถึงกับแอบกินเค้กชิ้นหนึ่งแล้วรู้สึกผิดทันที ทำไมร่างกายถึงทรยศพวกเขาอย่างนี้ล่ะ วันนี้เราจะมาร่วมกันถอดรหัสความลับนี้ สำรวจสาเหตุที่แท้จริงเบื้องหลังความอยากของหวานในผู้ป่วยเบาหวาน และที่สำคัญกว่านั้นคือ จะควบคุมมันอย่างไรให้ยังคงมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพดีในทุกวัน คุณมีญาติหรือคนใกล้ชิดที่เป็นเบาหวาน และมักอยากกินของหวานบ้างไหม ลองมาแชร์เรื่องราวของพวกเขาในช่องคอมเมนต์นะ เราจะช่วยกันหาทางแก้ไข
ส่วนที่ 1 ความอยากของหวานในผู้ป่วยเบาหวานคืออะไร ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันว่าความอยากของหวานในผู้ป่วยเบาหวานคืออะไร มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอยากกินลูกอมหรือดื่มชานมไข่มุก ความอยากของหวานในผู้ป่วยเบาหวานเป็นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาที่ซับซ้อนของร่างกาย ซึ่งเกิดจากวิธีที่ร่างกายจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อคุณได้ยินใครพูดว่า ฉันอยากกินของหวานมาก ทนไม่ไหวแล้ว นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังตะโกนเพื่อปรับสมดุลพลังงาน แต่ที่น่าประหลาดใจคือยิ่งอยากมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นถ้าไม่ควบคุมให้ดี
แล้วทำไมร่างกายถึงสร้างความอยากของหวานนี้ขึ้นมา มีสาเหตุหลัก 3 ประการที่คุณต้องรู้ ประการแรก ลองนึกภาพร่างกายเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานด้วยพลังงานจากน้ำตาลกลูโคส โดยเฉพาะสมอง เมื่อผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลในเลือดเข้มงวดเกินไป จนเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดสัญญาณเตือนภัย คุณเคยรู้สึกหิวโหย มึนหัว หรือตาลายตอนข้ามมื้อเช้าบ้างไหม นั่นแหละคือความรู้สึกของภาวะน้ำตาลต่ำ ตอนนั้นร่างกายจะส่งสัญญาณฉุกเฉินว่า ฉันต้องการน้ำตาลเดี๋ยวนี้ ผลลัพธ์คือผู้ป่วยจะอยากกินของหวานอย่างรุนแรง เพื่อเติมกลูโคสให้สมองอย่างรวดเร็ว
สาเหตุที่ 2 มาจากสถานการณ์ตรงข้าม นั่นคือน้ำตาลในเลือดสูง ฟังดูแปลกใช่ไหม น้ำตาลในเลือดสูงแล้วจะอยากของหวานได้ยังไง ความลับอยู่ที่ฮอร์โมนอินซูลินในผู้ป่วยเบาหวาน อินซูลินทำงานได้ไม่ดี ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สามารถเข้าไปในเซลล์เพื่อให้พลังงาน ผลคือเซลล์หิวพลังงาน แม้ว่าในเลือดจะเต็มไปด้วยน้ำตาล ร่างกายตอนนี้เหมือนคนที่ยืนอยู่หน้าบุฟเฟ่ต์แต่กินไม่ได้ เพื่อชดเชยร่างกายจึงกระตุ้นความอยากของหวาน เหมือนเป็นความพยายามสุดท้ายเพื่อเติมน้ำตาลเข้าไป
สาเหตุสุดท้ายเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต หลายคนก่อนเป็นเบาหวานมักคุ้นชินกับการกินอาหารที่มีของหวานเยอะ เช่น ขนมเค้ก ลูกอม น้ำอัดลม นิสัยนี้ฝังลึกในจิตใต้สำนึก กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน พวกเขาต้องลดของหวานลง แต่นิสัยเก่าไม่หายไปง่ายๆ คุณเคยรู้สึกอยากกินอาหารที่ชอบทั้งที่รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพบ้างไหม สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ความอยากของหวานบางครั้งเป็นการผสมผสานระหว่างจิตใจและนิสัย ทำให้ต้านทานได้ยาก
คุณคิดว่าสาเหตุไหนใน 3 ข้อนี้ที่พบบ่อยที่สุดในญาติของคุณ ลองแชร์ในช่องคอมเมนต์เพื่อเราจะได้คุยกันต่อ ส่วนถัดไป เราจะมาดูว่าทำไมการควบคุมความอยากของหวานถึงสำคัญ และมันช่วยอะไรกับสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวาน
ทำให้ผิวสวย วิตามินซีจากมะนาวคือ เคล็ดลับสำหรับผิวกระจ่างใส เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ที่ผิวอาจเสียหายจากแสงแดด บล็อกเกอร์ความงามหลายคนในไทยถึงขั้นเรียกน้ำมะนาวเกลือว่า เครื่องสำอางจากธรรมชาติ สนับสนุนสุขภาพหัวใจ สารต้านอนุมูลอิสระในมะนาวช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งพบได้บ่อยในคนที่ชอบอาหารทอดอย่างไก่ทอดแบบไทย เพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ โพลีฟีนอลในมะนาวช่วยบำรุงแบคทีเรียดีในลำไส้ ทำให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณชอบกินอาหารหมักดอง เช่น น้ำพริกหรือส้มตำ ยิ่งไปกว่านั้น น้ำมะนาวเกลือเข้ากันได้ดีกับรสชาติแบบไทย คุณสามารถเติมน้ำตาลมะพร้าวหรือสตีเวียเล็กน้อย เพื่อให้ได้รสหวานกลมกล่อม เปลี่ยนเป็นน้ำมะนาวเวอร์ชั่นเพื่อสุขภาพได้เลย ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าอยากของหวานแล้วจะเป็นอะไร แค่กินนิดหน่อยให้หายอยาก มีอะไรร้ายแรงนักหนา เดี๋ยวก่อน สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน การปล่อยให้ความอยากของหวานครอบงำไม่ใช่แค่เรื่องการกิน แต่ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวโดยตรง ลองนึกภาพร่างกายคุณเหมือนรถยนต์ ถ้าคุณเติมน้ำมันผิดประเภท หรือปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป มันจะพังค่อยๆ ตามเวลา ความอยากของหวานก็เหมือนกัน ถ้าไม่ควบคุม อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรง
ประการแรก เมื่อคุณกินของหวานตามความอยาก ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงในเวลาแค่ 30 นาที การที่น้ำตาลในเลือดพุ่งบ่อยๆ เหมือนรอยแตกเล็กๆ บนเขื่อน เมื่อเวลาผ่านไป มันสะสมและก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น หลอดเลือดเสียหาย โรคหัวใจและหลอดเลือด ไตวาย หรือแม้แต่เส้นประสาทถูกทำลาย คุณรู้ไหมว่าภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับหัวใจคือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานต้องเข้าโรงพยาบาล แค่เค้กชิ้นเล็กๆ ที่ดูไร้พิษภัยอาจเพิ่มความเสี่ยงนี้ได้
ประการที่ 2 การยอมตามความอยากของหวานอาจทำลายสมดุลพลังงานในร่างกาย เมื่อคุณกินน้ำตาลเดี่ยวมากเกินไป ร่างกายไม่เพียงแต่มีแคลอรี่เกิน แต่ยังขาดสารอาหารอื่นๆ เช่น ใยอาหารโปรตีน หรือวิตามิน มันเหมือนการสร้างบ้านด้วยอิฐแต่ไม่มีปูน มันไม่ยั่งยืน การกินที่ไม่สมดุลจะทำให้คุณเหนื่อยล้า น้ำหนักเพิ่ม และควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้น
สุดท้ายความอยากของหวานยังส่งผลต่อจิตใจ คุณเคยรู้สึกผิดหลังกินอะไรที่ไม่ควรกินบ้างไหม สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ความรู้สึกนี้อาจนำไปสู่ความเครียด ความกังวล หรือแม้แต่สูญเสียความมั่นใจในการจัดการโรค ในทางกลับกัน เมื่อคุณควบคุมความอยากได้ คุณจะรู้สึกมั่นใจ สุขภาพดีและเป็นนายของร่างกายตัวเอง คุณอยากให้ญาติของคุณมีชีวิตที่สนุกและสุขภาพดีใช่ไหม การควบคุมความอยากของหวานคือกุญแจที่ช่วยให้พวกเขามีชีวิตโดยไม่ถูกโรคครอบงำ
คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมความอยากของหวานได้ยากที่สุด เป็นนิสัย ความกดดันทางจิตใจ หรือขาดความรู้ ลองทิ้งความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณมาก ต่อไป เราจะมาดูวิธีควบคุมความอยากของหวานอย่างมีประสิทธิภาพและทำได้ง่าย
วิธีควบคุมความอยากของหวาน เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมต้องควบคุมความอยากของหวาน แต่จะชนะความอยากนั้นโดยไม่รู้สึกทรมานได้ยังไง ไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอน ง่ายและทำได้จริง เพื่อให้ทั้งคุณและญาติที่เป็นเบาหวานเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเล่นเกม ทุกขั้นตอนที่ทำถูกคือคะแนนพิเศษเพื่อสุขภาพ
ขั้นตอนที่ 1 ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ทุกอย่างเริ่มจากรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล ไม่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไป ภาวะน้ำตาลต่ำเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้อยากของหวาน ดังนั้นต้องแน่ใจว่าผู้ป่วยกินอาหารครบทุกมื้อในวัน โดยแต่ละมื้อเว้นประมาณ 4-6 ชั่วโมง เคล็ดลับเล็กๆ คือพกของว่างที่ดีต่อสุขภาพ เช่น อัลมอนด์1กำมือหรือแอปเปิล1ลูก เพื่อเติมพลังเมื่อรู้สึกหิว คุณมีนิสัยพกของว่างติดตัวตอนออกจากบ้านไหม ถ้ายัง ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ
ขั้นตอนที่ 2 สร้างอาหารที่สมดุล อาหารที่ดีต่อสุขภาพจะช่วยให้คุณอิ่มนานและอยากของหวานน้อยลง ให้ความสำคัญกับอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่น ผักใบเขียว ข้าวกล้องถั่ว หรือข้าวโอ๊ต อาหารเหล่านี้เหมือนเชื้อเพลิงสะอาด ให้พลังงานที่ยั่งยืนโดยไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง เมื่อกินอาหาร ลองเปลี่ยนลำดับกินผักก่อน ตามด้วยโปรตีน เช่น ไก่หรือปลา และสุดท้ายคือแป้ง วิธีนี้ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดความอยากของหวานหลังมื้ออาหาร คุณเคยลองกินผักก่อนข้าวบ้างไหม ผลเป็นยังไงแชร์กับเราหน่อยนะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้น้ำตาลทดแทนอย่างฉลาด ถ้าผู้ป่วยอยากของหวานจริงๆ อย่าห้ามเด็ดขาด เพราะอาจทำให้พวกเขายิ่งโหยหา ลองใช้สารให้ความหวานทดแทน เช่น น้ำตาลจากหญ้าหวานหรือผลมะกอก สิ่งเหล่านี้ให้รสหวานแต่มีแคลอรี่น้อยหรือไม่มีเลย ช่วยสนองความอยากโดยไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเกินไป อย่างไรก็ตาม ต้องอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ให้ดีเพื่อดูปริมาณและเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ ข้อควรระวังใช้ในปริมาณน้อย เพราะกินมากเกินไปอาจทำให้ท้องอืดหรือย่อยยาก
ขั้นตอนที่ 4 สร้างวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงและคิดบวก คุณรู้ไหมว่าการออกกำลังกายไม่เพียงดีต่อร่างกาย แต่ยังช่วยลดความอยากของหวาน เมื่อเคลื่อนไหว ร่างกายจะผลิตเอนดอร์ฟิน ฮอร์โมนแห่งความสุข ช่วยให้รู้สึกพึงพอใจโดยไม่ต้องพึ่งของหวาน ลองชวนผู้ป่วยเดิน 30 นาทีต่อวัน หรือเข้าร่วมคลาสโยคะเบาๆ นอกจากนี้ ควรลดการนั่งนิ่งดูทีวี หรือเล่นโทรศัพท์นานเกินไป เพราะเวลาว่างมักทำให้คิดถึงการกินของว่าง คุณชอบกิจกรรมอะไรที่ช่วยให้จิตใจสดชื่น แชร์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนหน่อยนะ
ขั้นตอนที่ 5 ติดตามและปรับเปลี่ยนสุดท้าย ใช้เครื่องวัดน้ำตาลในเลือดส่วนตัวเพื่อตรวจระดับน้ำตาลหลังกินอาหารที่มีรสหวาน วิธีนี้ช่วยให้เข้าใจว่าร่างกายตอบสนองอย่างไรและปรับปริมาณอาหารให้เหมาะสม เช่น ถ้ากินเค้กชิ้นเล็กแล้วน้ำตาลยังอยู่ในระดับปลอดภัย คุณอาจกินได้บ้างเป็นครั้งคราว แต่จำไว้ว่าแค่บางครั้งเท่านั้น คุณเคยช่วยญาติตรวจน้ำตาลในเลือดบ้างไหม ลองทำด้วยกัน นี่ก็เป็นวิธีแสดงความห่วงใยนะ
ขั้นตอนเหล่านี้ไม่เพียงช่วยควบคุมความอยากของหวาน แต่ยังยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเบาหวาน ลองเลือกขั้นตอนที่คุณคิดว่าง่ายที่สุดและเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ คุณจะเลือกขั้นตอนไหน เขียนในช่องคอมเมนต์เพื่อให้เรารู้หน่อยนะ ส่วนถัดไป เราจะสำรวจอาหารที่ควรและไม่ควรกินเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่
อาหารที่ควรและไม่ควรกินเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเอาล่ะ ตอนนี้เรารู้วิธีควบคุมความอยากของหวานแล้ว แต่จะเลือกอาหารที่ถูกต้องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดได้ยังไง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมรายการช้อปปิ้ง ด้านหนึ่งเป็นอาหารไฟเขียวปลอดภัย ดีต่อสุขภาพ อีกด้านเป็นไฟแดงต้องหลีกเลี่ยง การรู้จักสองรายการนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานกินอาหารได้อย่างสบายใจและยังมีสุขภาพดี คุณพร้อมจดแล้วใช่ไหม มาสำรวจกัน
เริ่มจากกลุ่มอาหารไฟแดง อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเกิน 70 ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งในพริบตา อันดับแรกคือน้ำตาลเดี่ยว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลกรวด น้ำตาลจากอ้อย หรือของหวาน เช่น เค้ก ลูกอม แยม ต่อมาคือเครื่องดื่มอัดลม น้ำผลไม้กล่อง และนมหวานทั่วไป คุณรู้ไหมว่าเครื่องดื่มอัดลมหนึ่งกระป๋องอาจมีน้ำตาลถึง 8 ช้อนชา นั่นคือเหตุผลที่มันอยู่ในรายการที่ต้องจำกัดให้มาก นอกจากนี้ ผลไม้ที่หวานเกินไป เช่น ลิ้นจี่เงาะ มะม่วงสุก หรือแตงโม ก็อยู่ในกลุ่มนี้ สุดท้าย อย่าลืมแป้งขัดขาว ข้าวขาว ขนมปังขาว หรือบะหมี่ทั่วไป สิ่งเหล่านี้เหมือนเชื้อเพลิงที่เผาไม่เร็ว ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งทันที
แล้วผู้ป่วยเบาหวานต้องงดอาหารเหล่านี้เด็ดขาดไหม คำตอบคือไม่ทั้งหมด ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมได้ดี คุณยังสามารถกินได้บ้าง แต่แค่บางครั้งและในปริมาณน้อย เช่น เค้กชิ้นเล็กในงานวันเกิดก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่คุณวัดน้ำตาลในเลือดหลังจากนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างยังปกติ คุณมีของหวานที่ชอบจนต้านไม่ไหวบ้างไหม แชร์กับเราในช่องคอมเมนต์นะ เราจะแนะนำวิธีทดแทนที่ดีต่อสุขภาพกว่า
ตอนนี้มาดูกลุ่มไฟเขียว อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ ต่ำกว่า 55 ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่และให้พลังงานที่ยั่งยืน อันดับแรกคือผักใบเขียว ผักโขม ผักคะน้า บรอกโคลี อาหารเหล่านี้ไม่เพียงมีน้ำตาลน้อย แต่ยังอุดมด้วยใยอาหาร ช่วยให้อิ่มนานและดีต่อการย่อย ต่อมาคือถั่ว เมล็ดพืช และธัญพืชเต็มเมล็ด เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือควินัว คุณเคยลองทำสลัดกับถั่วชิกพีและผักใบเขียวบ้างไหม อร่อยและดีต่อสุขภาพมาก โปรตีน เช่น ไก่ ปลา ไข่ และอาหารทะเล ก็เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะแทบไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง สุดท้าย ผลไม้ที่ไม่หวานมาก เช่น แอปเปิล ลูกแพร หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ก็อยู่ในกลุ่มนี้ แต่ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะ
แต่สามารถกินไฟเขียวได้ไม่อั้นโดยไม่ต้องกลัวน้ำตาลในเลือดสูงได้ไหม ระวังหน่อยนะ แม้อาหารเหล่านี้จะปลอดภัย แต่การกินมากเกินไปอาจทำให้พลังงานเกิน นำไปสู่น้ำหนักเพิ่มหรือขาดสมดุลสารอาหาร เช่น การกินเนื้อแดงมากเกินไปอาจเพิ่มคอเลสเตอรอล หรือกินผักมากเกินอาจทำให้ท้องอืด เคล็ดลับคือรักษาทุกอย่างให้พอดี ผสมผสานอาหารหลากหลายกลุ่ม คุณคิดว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมนูประจำวันให้มีไฟเขียวมากขึ้นได้ไหม ลองวางแผนมื้ออาหารและแชร์ในช่องคอมเมนต์นะ
เราได้ร่วมกันถอดรหัสความลับเกี่ยวกับความอยากของหวานในผู้ป่วยเบาหวาน ตั้งแต่สาเหตุ วิธีควบคุม ไปจนถึงอาหารที่ควรเลือก และความเข้าใจผิดที่ต้องหลีกเลี่ยง การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณเข้าใจโรคนี้ลึกซึ้งขึ้น แต่ยังมอบเครื่องมือที่ใช้ได้จริง เพื่อสนับสนุนญาติให้มีสุขภาพดีขึ้น จำไว้ว่าทุกการเลือกเล็กๆ ในวันนี้ มื้ออาหารที่สมดุล การเดินหนึ่งก้าว หรือการอ่านฉลากอาหาร ล้วนเป็นของขวัญที่คุณมอบให้สุขภาพ
ถึงตาคุณลงมือแล้ว ลองใช้เคล็ดลับจากวิดีโอนี้ เช่น กินผักก่อนข้าวหรือตรวจฉลากน้ำตาลทดแทน แล้วแชร์ผลลัพธ์ในช่องคอมเมนต์ คุณยังสามารถเล่าเรื่องราวของญาติที่เป็นเบาหวานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้น่าสนใจ แชร์เพื่อเผยแพร่ความรู้และสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพอื่นๆ คุณพร้อมที่จะเป็นนายของสุขภาพตัวเองและญาติแล้วหรือยัง เริ่มเลยวันนี้และร่วมกันสร้างชีวิตที่ดีกว่า พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า